ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคนหนึ่งนะครับหนุ่มคนนี้เมาฮะเมาเนื่องจากว่าไปฉลองปีใหม่ แล้วก็ไปทำท่าไหนไม่ทราบเอาปืนเนี่ยไปจ่อหัวเด็กนะครับเอาปืนเนี่ยไปจ่อหัวเด็กนะครับและก็สุดท้ายตำรวจมาจับได้ทันทีทันควันเลยนะครับสาเหตุเพราะเมาว่าอย่างนั้นเถอะเมื่อตอน5 ทุ่มที่ผ่านมานะครับเนี่ยวันเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่สภาพที่ผู้ชายคนนี้ถูกจับนะฮะ
ครับ
ถูกตำรวจเนี่ยขนาบข้างเลย
อา
ชื่อว่านายพงศกรไกรอนันต์นะฮะอายุ 55 ปี ซึ่งก็เป็นคนที่ก่อเหตุใช้ปืนเนี่ยบุกเข้าไปจ่อหัวเด็ก นะฮะตอนก่อนถูกจับเนี่ยนะฮะตำรวจไปเอาปืนเนี่ยไปทิ้งในพงหญ้าเขาก็เลยไปตรวจสอบไปเจอปืนฮะ9 มม.กระบอกหนึ่ง แล้วก็ตรวจสอบที่พื้นถนนเนี่ยยังพบปลอกกระสุนนะตกอยู่2 ปลอกก็แสดงว่ายิงไปแล้ว แต่ไม่ได้ยิงเด็กนะเอาไปจ่อเด็กเฉยๆไปขู่ว่าอย่างนั้น นี่นะครับและยังพบว่าเนี่ยญาติของทั้งสองฝ่ายก็มีปากเสียงกันวิทย์จะวางมวยกันคือญาติของเด็กและก็ญาติของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย สอบถามเยาวชนทั้ง4 คนเป็นชาย3 หญิง 1อายุก็ตั้งแต่8 ถึง 14 ปีเนี่ยบอกว่าพวกเธอทั้งหมดเนี่ยนะครับออกมาจากบ้านไปที่ร้านค้าห่างจากบ้านเพียง200 เมตรเพื่อจะไปซื้อประทัด แต่ว่าร้านค้าปิดไม่มีขายก็เลยเดินทางกลับมาที่บ้านจู่ๆเนี่ยมาเจอนายพงศกรผู้ก่อเหตุซึ่งกินเหล้าฉลองปีใหม่อยู่ที่ร้านค้าเดินออกมาหา แล้วก็นายพงศกรเนี่ยได้หยิบปืนมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยิงเข้าไปในป่าหญ้านี่4 นัด ยิงเข้าไปในป่าหญ้า แล้วก็เอาปืนมาจ่อหัวเด็กชายภูมิอายุ12 ปีแล้วก็พูดจาข่มขู่ว่าให้กลับบ้านถ้าไม่กลับเดี๋ยวกูยิงพวกมึงเนี่ยขู่เด็กแบบนี้นะครับทุกคนตกใจมากรีบไปบอกญาติให้มาช่วยเหลือสาเหตุก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนนะฮะเด็กก็บอกว่าทำไมผู้ใหญ่คนนี้ถึงเอาปืนมาจ่อหัวพวกเขานะครับทำไมผู้ใหญ่ต้องมารังแกเด็กแบบนี้ ขณะที่นางสาวสศิธรเรืองบุญญาแม่ของหนึ่งในกลุ่มเด็กที่ถูกขู่ก็บอกว่าเนี่ยตอนนั้นเธอทำงานอยู่แล้วก็ได้รับโทรศัพท์จากญาติบอกว่าลูกชายเนี่ยนะครับมีการที่ว่าเอาปืนมาขู่จะถูกยิงว่าอย่างนั้นก็รีบเดินทางมายังจุดเกิดเหตุทันทีนะครับมาถึงก็ทราบว่าผู้ที่ก่อเหตุเป็นผู้ใหญ่เมานะฮะเมาแล้วทำไมต้องก่อเหตุแบบนี้ทำไมต้องเอาปืนเนี่ยจะมาทำร้ายลูกชายของเธอด้วยถ้าปืนลั่นขึ้นมาลูกตายเนี่ยลูกเธอตายเนี่ยจะทำยังไงนะครับเธอไม่ยอมหรอกเรื่องนี้บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอ้าวฟังเสียงแม่ของหนึ่งในกลุ่มเด็กที่ถูกทำร้ายหน่อย
ผู้ใหญ่ไม่สมควรทำหรอก
รู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแต่เราไม่อยู่เข้าใจเปล่า
โตจนมันควายขนาดนั้นแหละมันก็โมโหนะพี่ผู้ใหญ่อะเนาะ
อา อืม
แก่จนจะเข้าโรงอยู่แล้ว
อาๆ
ไม่น่าทำหรอกเพราะว่าเด็กมันตัวเล็กเนาะ
อ๋อ
ขับรถมาไม่ได้สนใจเลยบิดมาอย่างเดียวเลย
อา ครับผม
ใช่เนี่ยก็อยู่เนี่ยมันก็เดินกันมาทุกวันซื้อขนมซื้ออะไร
อืม
แต่เขาไม่น่านะแต่เขาเป็นผู้ใหญ่กันหมดเขาก็น่าจะห้ามบ้างนะ
ก็ อ๋อครับผม
แต่ทำไมเขาไม่ห้ามกันอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดลูกหนูตายไปพูดคำว่า ขอโทษเหรอแล้วหนูได้อะไร
อืม อื
เออลูกหนูอนาคตอีกไกลนะพี่ถึงลูกหนูหรือไม่หนูไม่รู้ถูกปะ เออแต่พูดเขาว่าขอโทษแล้วมึงติดคุกแล้วมึงออกมาแค่นั้นเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่จริงๆแบบนี้มันไม่ใช่มันเป็นคนแก่ที่ไม่มีมาสมองคิดมาก
นี่แม่นะฮะแม่ของเด็กที่ถูกขู่เนี่ยฮะทีนี้ผู้ก่อเหตุว่ายังไง นายพงศธรเนี่ยนะฮะหลังจากที่ถูกจับก็เอาตัวไปสอบปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ยิงเด็ก นะสุดท้ายก็คุมตัวนะฮะพร้อมกับปืนของกลาง
ครับ
นะเนี่ยก็เอาคนที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำก่อนเบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาก่อนเลย พกปืนโดยไม่รับอนุญาตและก็ไปยิงปืนในที่สาธารณะ
ครับ
ค่ะ
โดนไพ่หลังตั้งแต่ปีใหม่เลยนะ ท่านี้เลย
<laughs> เริ่มต้นศักราชใหม่โดน
นะฮะ